สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกคน วันนี้ผมก็จะมาบอกเคล็ดลับดีๆนะครับ หรือข้อดีข้อคิดดีๆ ที่อยากจะบอกนะครับว่าการที่เราไม่สามารถดูแลเรื่องแมลงนะครับ เชื้อรา หรือว่าพวกหนอนผีเสื้อนะครับ แล้วก็เพลี้ยกระโดดต่างๆเนี่ยได้มีประสิทธิภาพเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยไนโตรเจนที่มากเกินจนเกินไปนะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนปุ๋ยไนโตรเจนเนี่ยมันทำให้ข้าวเราสวยจริงนะครับ เขียวจริงงามจริง แต่อย่าลืมนะครับ ความเขียวความงามนั้นน่ะมันมีพวกหนอนแมลงแล้วก็เชื้อราแอบแฝงอยู่เสมอนะครับ การทำให้ข้าวเนี่ยมันงามจนเราดูแลและควบคุมไม่ไหวนะครับ หรือพูดง่ายๆ ถ้าเราใส่ปุ๋ยยูเรียในจำนวนมากเนี่ย เช่น 1 ไร่เนี่ยเราใส่ยูเรียสัก 2 ลูกเนี่ยมากไปไหมครับ ลองถามก่อน หรือว่าใส่ยูเรียไร่ละลูกเนี่ยในรอบแรกนะครับ ในรอบแรกถือว่าเยอะไหมครับ ก็เหมือนคลิปที่ผมเคยบอกว่าทำไมเราไม่ใส่ยูเรียเพียวๆในรอบแรก ก็เพราะมันเยอะเกินไปไงครับ คือไอ้ใส่เยอะน่ะผมไม่กลัว ถ้าใส่เยอะแล้วพวกท่านดูแลได้ แล้วสามารถฉีดยาหนอนยาแมลงทัน มันไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่เมื่อท่านใส่ยูเรียเยอะเนี่ยแล้วท่านฉีดยาไม่ได้ ฉีดยาไม่ทันหรือไม่มีเวลาดูแลเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ลองนึกภาพเอา ท่านเอาแมลงเอาเชื้อราไม่ทันนะครับ หรือไม่อยู่ ท่านอย่ามองนะครับว่าหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ย ข้าวมันเขียวสวยจริง แต่จริงๆแล้วนะมันเข้ามาทำลายแล้วนะครับแมลงไอตอนที่เราเห็นภาพเขียวๆสวยๆของข้าวอยู่อะมันถูกทำลายไปแล้วครับ แค่มันยังไม่ได้แสดงอาการหรือแสดงผลของแมลงนะครับ ก็ฝากเป็นข้อคิดไว้นะครับ การใช้ปุ๋ยอันเกินกำหนดนะครับ หรือว่าเกินควรเนี่ยมันไม่ได้มีผลดีนะครับ ฉะนั้นก่อนจะใส่ปุ๋ยเนี่ยให้พิจารณาให้ดีนะครับ การมองต้นข้าว การพิจารณาต้นข้าว ว่ามันควรจะใส่ไนโตรเจนไหม ตัวเองพอใจกับต้นข้าวลำต้นนะครับลำต้นใบข้าวหรือยัง ในความพอใจนี้เราให้วัดตรงไหนหรือดูจากที่ตรงไหน ผมจะให้วัดแล้วก็พิจารณาตามที่ผมพูดตามนี้นะครับ คือว่าข้าวอายุ10วันเราต้องรู้ว่าข้าวต้องได้แค่ไหนนะครับ คือ10วันเนี่ยข้าวมันจะต้องได้1คืบ ก็คือเราหวังไว้แค่นั้นถูกไหมครับ ฉะนั้นในระยะเวลา 1 คืบเนี่ย10 วันได้1 คืบแล้วเนี่ยคือพอนั่นแหละครับเรียกว่าข้าวมันพอดีแล้วทั้งความสูงทั้งใบ แล้วเราจะไป ใส่ปุ๋ยเพื่อกระตุ้นทำไมครับผมถามก่อน10 วันเนี่ยถ้าข้าวเราได้ความสูงตามที่เราต้องการปุ๊บเนี่ย ท่านจะไปใส่ปุ๋ยเพิ่มอีกทำไม อันนี้ก็ฝากเป็นอีกหนึ่งข้อคิดแล้วกันนะครับว่าเราจะใส่ปุ๋ยทำไมในเมื่อข้าว10 วัน มันก็คือได้เท่านี้นะครับ แต่สิ่งที่พวกท่านควรจะทำมากกว่าก็คือการดูแลหญ้านะครับในช่วงข้าว10 วันเนี่ยนะครับ หลังจาก7 วันเนี่ย5 วัน 7 วันเนี่ย ท่านใส่น้ำท่านฉีดยาฆ่าหญ้าเสร็จแล้วหล่อน้ำเนี่ยท่านควรดูอะไรดูหญ้าครับ ท่านควรดูหญ้า ไม่ใช่ดูว่าโอ้โหข้าวเราเป็นไม่ใช่ดูหญ้าไว้ก่อนครับ แล้วการที่ท่านจะบำรุงใส่ปุ๋ยกันเนี่ยท่านควรไปบำรุงตอนไหน นู่นครับตอน15 16 17 18ถึง20วันนู่นท่านค่อยบ้าปุ๋ย บ้ายาไม่ใช่มาบ้าตอนนี้ตอนนี้ท่านควรจะบ้าอะไรบ้าเพี้ยไฟ บ้าหญ้านะครับดูแลยังไงก็ได้ไม่ให้หญ้ามันขึ้น ดูแลยังไงก็ได้ไม่ให้ไอ้เพี้ยไฟมันมากินเพื่อทำให้ข้าวมันไม่สูงไม่เจริญเติบโตนะครับหรือว่ามันโดนน้ำท่วมตายควรดูแลตรงนี้นะครับแล้วสิ่งที่สำคัญนะควรดูต่อไปก็คือ ข้าวเมาตอซัง นะครับ ข้าวเมาตอซัง และก็อีกสิ่งสำคัญเลยก็คือก๊าซ นะครับก๊าซไข่เน่า ตะไคร่น้ำ นี่คือสิ่งที่ควรจะต้องดูนะครับตอนข้าวตั้งแต่เริ่มปลูกมาเนี่ยจนถึงอายุ10วันเนี่ยท่านควรดูแค่นี้ นะครับก็คือ1เมาตอซัง2หญ้ามีเป่าวา นะครับ3เพี้ยไฟกินไหม4ตะไคร่น้ำจะ รวบข้าวหรือว่าข้าวจะขึ้นจากน้ำได้หรือเปล่านี่ควรห่วงตรงนี้นะครับไม่ใช่ไปห่วงว่าโอ้กูต้องใส่ปุ๋ยกูต้องใส่ปุ๋ยกูหว่านยูเรียพรมๆเดี๋ยวไม่ทันทันครับ15วันถึง20วันเนี่ยใส่ปุ๋ยเถอะครับ หลังจากมันได้15ถึง20เนี่ย ซื้อปุ๋ยมาใส่ครับ แต่บางท่านแม่งไม่ซื้อปุ๋ยนะครับ15ถึง20ไม่ซื้อปุ๋ยเสือกจะไปซื้อยาฉีดหญ้ามานะครับเสือกอยากจะฆ่าหญ้าอีตอนแรกเสือกไม่ฆ่า ทำไมต้องมาฆ่าตอน20วัน30วันผมอธิบายก่อนเนี่ยมันถึงได้เจ๊งกันไงครับ คือเรารู้ว่าช่วงข้าว5ถึง7วันเนี่ย เราฉีดยาแล้วนะครับสมมุติว่าเราฉีดยาตอน7วัน8 9 10เนี่ยเราหล่อน้ำแล้วใช่ไหมครับหล่อน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านดูสิครับว่า หญ้าใต้น้ำมันเฉามันเหี่ยวมันแดงมันตายไหม ฟังดีๆนะครับหญ้าเนี่ยมันตายไหม ถ้าหญ้ามันตายจบประคองน้ำยาวๆ แล้วรอการใส่ปุ๋ย แต่อันนี้มันไม่ใช่ ข้าวกูตายไม่ตายไม่รู้กูไม่ประคองน้ำกูมองไม่เป็นว่าหญ้ามีไม่มี แล้วถ้าเรารู้ล่ะเรารู้และรู้หรือว่าฟังผมและเข้าใจแล้ว ท่านดูถ้าหญ้ามันตายอยู่ใต้น้ำก็จบถ้าหญ้าไม่ตายระบายน้ำออก ฉีดยาฆ่าหญ้าซ้ำ ใช้ยาตัวเดิมเลยครับซ้ำ ระบายน้ำออกให้หมดนะครับแล้วก็ฉีดยาซ้ำ เสร็จแล้วรอ2วันหล่อน้ำซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับฟังดีๆหล่อน้ำเข้าไปอีกทีมันจะไปได้อายุประมาณ 15-16 วัน แล้วค่อยใส่ปุ๋ย เห็นไหมครับนี่คือวิธีกำจัดหญ้าของผมนะครับแล้วผมก็ฝากข้อคิดถึงเรื่องการใส่ปุ๋ยด้วยนะครับว่าใส่ปุ๋ยยังไงให้แมลงแดกข้าว นะครับในหัวข้อแรกว่าใส่ปุ๋ยยังไงแมลงมันถึงมาแดก นะครับก็ใส่แต่ยูเรียไงครับ แล้วก็ข้อคิดต่อไป ฉีดยายังไงให้หญ้ามันไม่ตาย นะครับ หรือว่า ช่วงระยะเวลาเนี่ย10วันเนี่ย พวกท่านควรทำอะไรนะครับไม่ใช่ว่า10วันเนี่ยจ้องจะดูข้าวว่ามันสูงหรือยังอัดน้ำนิดอัดนั้นน้ำใส่น้ำนิดน้ำหน่อยจ้องจะหว่านแต่ปุ๋ยหญ้ามึงยังไม่ได้ฆ่ามันเลยหวังแต่ยาคุมยาคุมมันจะอยู่ไหมล่ะครับยาคุมเนี่ย ผมเห็นคุมกันจังสุดท้ายก็มาฆ่า ลองเปลี่ยนดูครับ ลองเปลี่ยนเป็นการฆ่าเลยไม่ดีกว่าเหรอ นะครับผมก็จนปัญญาจะพูดนะครับบางทีมันก็อธิบายจนละเอียดแล้ว และไอ้ช่วง15จนถึง20วันเนี่ยถ้าเราคุมน้ำคุมหญ้าเสร็จแล้วเนี่ยผมพยายามบอกนะครับว่า ช่วง10เนี่ยถึง15วันเนี่ย ถ้าหญ้ามันไม่ตายปล่อยน้ำออกเลยแล้วฉีดใหม่ นะครับเขาเรียกฉีดเก็บอีกรอบหนึ่งอันนี้มันจะง่ายกว่าไหมไม่ต้องคุม บางคนคุมบางคนฆ่าแล้วก็มาฆ่าอีกปุ๋ยไม่ต้องใส่ครับ ข้าวก็ไม่ต้องได้ดี เพราะอะไรมัวแต่ฆ่าหญ้านะครับสุดท้ายแล้ว ก็ไม่ได้อะไรเลยเพราะปุ๋ยไม่ยอมใส่ข้าวมันก็กันนะครับข้าวเนี่ย มันเดินรากจากเมล็ดออกมาเนี่ยมันกินสารอาหารจากเมล็ดแป้งจากในเมล็ดเนี่ยแล้วก็ยืดรากออกมาถูกไหมครับยืดรากออกมาลงดินปุ๊บเนี่ยมันจะได้ความสูงอยู่แค่คืบเดียว นะครับมันจะไม่สูงกว่านั้นหลังจากคืบหนึ่งปั๊บเนี่ยมันจะเริ่มแตกใบนะครับแต่มันก็จะแตกใบไปไม่ได้เยอะ เพราะมันต้องการปุ๋ยครับสารอาหารในเมล็ดมันหมดแล้วแล้วสารอาหารในดินที่มันอยู่ตรงนั้นอ่ะจากที่เราทำเทือกหมักเทือกมาเนี่ยมันก็หมดแล้วนะครับ มันต้องการไนโตรเจน ใส่สิครับ เปล่าแต่เราไม่ใส่เราไปใส่ยาฆ่าหญ้า เห็นไหมครับใส่ยาฆ่าหญ้าไม่พอบางคนที่ทางไม่เสมอปรับที่ไม่ดีปรับที่ไม่เสมอ ฉีดหญ้าอยู่ทั่วหมด แต่ไอ้ตรงที่น้ำไม่ถึงฉีดไปให้ตายมันก็ไม่อยู่ครับ ผมเคยบอกเสมอเคยพูดอยู่เสมอว่าควรจะดูตรงนี้ให้ดีก่อนไหมที่นาเสมอหรือเปล่าก่อนทำ นะครับผมเคยบอกแล้วนะว่าจะรีบไปไหนนะครับจะรีบไปหาอะไร ในเมื่อสุดท้ายแล้วถ้าคุณทำดีๆที่ทางคุณเสมอคุณทำได้ดีแล้วที่เสมอแล้วปรับทุกอย่างดีหมด ยังไงคุณก็ได้เกี่ยวกว่าเกี่ยวก่อนไอ้พวกที่รีบทำนะครับเพราะข้าวเราออกเสมอข้าวเราไม่ต้องรอกันไม่ใช่ตรงนู้นสูงตรงนี้ต่ำข้าวออกเป็นทิวออกไม่เสมอก็เพราะเรารีบไงครับ เพราะเราไม่รู้วิธีจัดการ ทุกวันนี้ถึงได้เป็นแต่หนี้สินไงครับ หนี้สินเกิดจากอะไรก็เกิดจากพวกท่านรีบร้อนนะครับ รีบร้อน รีบร้อนไปมีแต่หนี้นะครับจำไว้ ผมจะพูดเลยชาวนาเนี่ยมีแต่หนี้ก็เพราะสิ่งพวกนี้แหละครับผมไม่อยากจะพูดเดี๋ยวก็พาว่าหักหาน้ำใจนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันฝากสิ่งเหล่านี้ไว้ให้คิดนะครับคือข้อคิดที่ผมอยากจะให้ นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเจาะลึกเข้าไปหลังจากเราใส่ปุ๋ยแล้วนะครับอันนี้เอาแค่ จากเริ่มหว่าน นะครับ สู่10วันพอนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปผมเป็นคลิปใหม่ล่าสุดนะครับวิธีค้นหาแล้วก็ดูวิดีโอต่อไปก็คลิกเข้าไปที่ YouTube ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับเสร็จแล้วก็มาที่รูปค้นหานะครับแล้วก็เขียนว่าวัยรุ่นหัดทำนานะครับหรือว่าพิมพ์ว่าวัยรุ่นหัดทำนา แล้วก็มาที่รูปรวงข้าวตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปเสร็จแล้วท่านก็เข้ามาที่วิดีโอนะครับปึ๊บนะครับแล้วท่านก็เลื่อนดูคลิปต่างๆหรือความรู้ต่างๆในช่องของผมได้นะครับโดยที่ เสียเวลา สัก60วินะครับเพื่อเลื่อนดูนะครับ เผื่อจะมีความรู้ในสิ่งที่พวกท่านเนี่ยต้องการฟังแล้วก็ต้องการรู้นะครับทุกเคล็ดลับทุกความรู้ทุกความสำเร็จอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ